ผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับรายการกาแฟแซนเรามาเล่นเกมอะไรกันก็ไม่รู้นะครับ เกมอะไรบอกมา ชื่อจากเกมก็ ซีดิเซ็ก ชื่อเกมก็ แล้วแต่คุณนะ
ski safari เว้ยเฮ้ย
ผมก็เคยเล่นตอนนั้น ตอนนั้นผมก็เล่นไปนะครับแล้วก็ล้างข้อมูลครับไม่ได้เล่นแล้ว
เออเยติไส้แตกว้าวมันไส้ถึงมาก บาทเลย
แม่แพนกวินอืมหลบไปแพนกวินกาก
ยิงพกตาย
นี่แพนกวินจ๋า เอ้ยหยอสับหือทำไมมันไม่ได้แพนกวินตัวนั้นวะ
แต่ เยติแม่งพุ่งบุกติเลย
อ่าเราก็จะหา โอ้โหสะดุดล้มตรงนั้นเนี่ยไปแล้ว
กระโดด กระโดย
ไป โอ้โห ว้าว
วิ่งแค่แถลลงเขาไม่เอาแถลลงเขาดิ
หลบ โอ้โห
ไม่แถลลงเขา
ไป อะไร ยติอ๋อได้เยติ อ้าว
อ้าว
เฮ้ยเยติบังคับให้ดีๆเดี๋ยวนี้โอ้โห เยติแต่เป็นตัวก็คันแล้วครับหนึ่งอย่างเอาเกาก่อน มีเสียงหน่อย
เพื่อนกับเยติ
เย้ เป็นเกมที่มันมากครับเกมนี้เสียตังค์นะครับ ดาวน์โหลดในเน็ตครับไม่เสียตังค์ครับ ไหนอะโอ้โหหลบทับด้าน บอกก่อน อือหือก่อนกิน โอ้ยสะดุดหิน อ้ามันมาแล้ว
ตาย
ไปกวินกวินอ่ะ กวนกวินแม่งลอยพุ่งไปกลายเป็นน้ำแข็ง ว้าแซงหน้าบุกติได้ครับก็คือเยตินั่นเองครับ วู้
อืม
ฮู
มันก็ติ้เหมือนกันแหละ
<laughs> บุกติกับ เยติเฮ้ยกวนกวิน นี่เราใช้เจ็ตสกีมา อ้าวทะเล เฮ้ยไปไปโอ้โหยังหลบได้ครับ
หาเพนกวินขึ้นแท็กซี่หนึ่งตัวราคาไม่แพงศูนย์บาทเร็ว
เย้
ขอบคุณที่ใช้บริการ
เย้ ฟิว
อ่าไปไหนครับ
อืมเยติโอ้ เยตินี่แม่งพุ่ง ยังไม่ได้ใช้นะ โอ้โหพี่รอดูดูจะจืดได้นี่มา
อะไร
เนี่ยไฟฟ้าเนี่ย
อะไรวะ ฟิวขี้โกง
เฮ้ยนก ป่าพี่รอก็ทำให้มันได้สีแดงดิแล้วก็แบบ ทะเลทะเลทะเลแบบตีลังกาไปเรื่อยๆแม่งก็จะได้นี่เอง
อ๋อตีลังกาแล้วพุ่งฟาดเร็วขึ้นใช่ไหมอ่ะตีแม่งกลางอากาศเลยอ่ะ คือ
แล้วก็ให้มัน
ลงมาไหมจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
ทะเลนี่ไงบอกแล้ว
โอ้ยพี่เรารู้ตั้งนานแล้ว นึกว่าใส่ชุดสีฟ้า
เย้ นี่อ้วก ไป เพนกวินจ๋าโอ้โหหลบมาได้ยังไงเนี่ยนี่แน่หลบไม่ได้แล้วเราทำไงดี ไปก็ทีมันว้าว วิ่งวิ่งก็ทีเลย
ผมสร้างก็ทีลุง
เร็ว Help me Help me
Help me
Help me เออเยติ Help me โอ้โหเยตินี่แม่งพุ่งไปเป็นจรวดเลย ทำไมมันสลับฟันฟินไม่ได้ทำไมมันไม่ยอมสลับเยติวะ โอ้โหเยติวิ่งตัดหน้าลงเย
เป็นอะไรที่ขำมากเพนกวินท้องแตกตายฮ่าฮ่า
้
ใส่ไม่ว่าเป็นอะไรขึ้น้
เย นี
หิมะมาแล้วเยตด
่ โอ้โห
เยตด
วิ่งมีหิมะอยู่อย่างงง
เยตดเยตดช่วยด้ว
โอ้โห
ย ไปแล้วเว้ยไม่สนใครแล้วรถ
โอ้โห
ฟอร์มูล่า
สลูมาโอ้โห ไปหิมะมาแล้วโอ้โห
หิมะมาแล้ว วิ่ง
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 เร็วเร็วเยติเร็ว
เพนกวินช่วยด้วย
เร็วใครก็ได้โอ้
ลุงสุกิ
โอ้ย
ไปเลยเพนกวินน้อยของข้า
อะ หลุด
แม้นายจะท้องแตก
เอ้ยไปหลุดอะไรไม่รู้ตอนนั้น
ไปเลยเพนกวินน้อย
เย้เยติกับแควนกวินขึ้นรถเราแล้วบริการแค่หกบาท
เย้สวัสดีนก วู้ฮู้มาเลง
ปังโอ้โห
อุ้ยเชียเด้
เชดเด้รถแม่งเร็วแรงทะลุมิติยิ่งกว่าบูกาติ
เอา เยติ
โอ้โห
เยติไปอยู่ข้างหลังฉันทำไม
นกแม่งว่ะโอ้โห
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
อืม โอ้โห
มาแล้ว มาแล้วเว้ย
โอ้ยรถกวางอ้อ รับ
Help me
รับบริการแฟนฟินสองคนครับโอ้โหรับเยติอีกหนึ่งคนครับ โอ้เยไม่ใช่เด็กกวนกวินไปบางจาก
มันมันไม่ได้เรียกคนไหมอ่ะมันเรียกตัว เฮ้ยรถ yes เค อย่าชน
กวนกวินครับรับบริการนี้ไหมครับไม่รับครับกวนกวินนี่ใจร้ายจังครับ
เยตดนก
เยติครับโอ้โหเยติโอ้โหกันกวิน
อุ้ย นกอีกหนึ่งตัว
พังนกโชคลาภนะครับ
อุ้ย
มันมาแล้วไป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 
นกสามตัว รวดฟิล ฟิลที่ดันนกสามตัวรวดแล้วเนี่ย
ไปไป จังหวะนี้หนูไม่สนใจใครแล้วโอ้โหได้เยตดมานี่โชคดีมากครับ อืม เป็นอะไรที่ปวดหัวเลย
ไอ้เหี้ยเย้ติรอกูด้วย
เย โอ้โหเล่นครั้งเดียวนี่อันนี้แค่ทดลองเล่นจะได้นี่อยู่แล้วแสนคะแนนอยู่แล้ว
ช่วยด้วยเยติไม่เอาน่ะ
เยติเย่ ไปเยติพวกสุดชีวิต
แสน
เยติโอ้โห
แสนห้าหมื่นคะแนน
ไป ไป
ฟิลแม่งโคตรโหด
ไป ไป อ้ามันมาแล้วกดกวินขอบคุณที่มารับ อ้า ไปเร็วเยติไม่เยติเย่ ว้าว
เป็นผ้าอะไรไปแล้ว
อ่าหลุดอีกแล้วไปแล้วเยติเย่ กดกวินเย่รับบริการหนึ่งคนไม่ไม่สลับเยติวะเร็ว เร็วไป ไปสุดชีวิตละอีหนู อีหนู อีหนู ไปสุดชีวิต กำลังลุ้นๆอยู่ เล่นครั้งหนึ่งนี่ได้
หนึ่งบาท
สามดาวโอ้โห
แล้วก็ฉันเป็น first class
เพิ่งเล่นนะเนี่ย
เจอครั้งแรกโอ้โหเทพ กดเลยแม่ เพนกวิน first class กาฟิล G A F E W กาฟิล มันอ่านว่ากาฟิลเหรอนะหรือกูเขียนหรือกูอันนี้ผิดไอ้สัตว์กูทำเพื่อไหน
แปดพัน โอ้ยแปดพัน อีกแค่นิดเดียวก็จะได้นี่แล้ว อีกนิดนึง โอ้ย เล่นจน เล่นจนเมื่อยแขนเลยปวดแขนเลย
เศรษฐีแป๊บ
เล่นจนปวดแขนอะ
เลย
เล่นอีกครั้งหนึ่ง
ใครก็ได้
เย้
รู้สึกว่าเกือบโดนแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว Help me ห้ามพูดเสียงดัง Help me ช่วยด้วย นี่ฉันไม่ยอมแพ้ ฉัน ไปไปเร็วโอ้ ฉันไม่มีวันยอมแพ้เฮ้ย ตีลังกาตีลังกามีข้อดีนะพี่หลานนะ ยังไงนี่ตีลังกา
บรัช
อืม เยติตีลังกาไม่ได้นะครับ บอกก่อนเลยนะครับ
เยติตอนกำลังทำแบบนั้นเป็นไปไม่ได้
เยติอ่าตอนที่ยืนอยู่อ่ะตีลังกาไม่ได้นะครับแต่ถ้าเยตินอนตีลังกาได้นะครับ
เยตินอน นอนชักผ้า
ไป
เตะ ตบ ถีบกระโดดเตะ
นี่
ไอมาเซล ไม่ขอสัก
แล้ว อยากเล่นมั่งวะ
เ
หนาพี่ดอนเล่นอยู่อะ มาดูกันว่าเราจะได้เล่นเป็นคนที่เท่าไหร่
ตา
ได้เล่นเป็นคนที่สาม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนไอ้มั่ว โอ้ดับเบิลไปเข้าห้องพยาบาลเลย กี่นาทีแล้วดูด้วยเดี๋ยวมึงนั่ง
ดูตั้งนานแล้ว หกสิบนาทีแล้ว สำหรับ part นี้ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับอาเยตีเฮลเบ ยูเกตแล้วจบ.